สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แล้วกลับมาพบกับผมชาติบันไดทองดาวร้ายใจคุณธรรมอีกครั้งในรายการตะลุยธรรม และวันนี้ผมก็ยังอยู่ณสถานที่เดิมๆนะครับ วัดป่าปงสนุกนครวังจำปา โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมก็จะชอบ ตะเวน แล้วก็หาที่สงบอันเป็นสงัด ในการสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรมบ้าง ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคร่งไม่อะไรนะครับ แต่ละคลิปแต่ละเทปของผมผมก็จะใช้การถ่ายทอดสื่อสารในแบบฉบับของผมสำหรับวันนี้ผมก็มาเจอ หนุ่มหล่ออีกหนึ่งท่านที่มาปฏิบัติธรรมณที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมไปดูภาพสวยๆงามๆในแบบฉบับของผมชาติบันไดทอง และไปคุยกับ คุณน้องอาร์ตกันดีกว่าครับ เชิญเลยครับ มาพอดีแล้วนี่อยู่ข้างหลังพอดีไป <laughs>
เป็นพระครูพรหมเทพ ขอพระคุณ จงรับธุระพระ
ธัมมจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัชเชนะโห ตุเต จะยมังคลัง
วันนี้เราทั้งหลาย มุทิตาจิตแสดงความยินดี
ชื่อรัชยุทธพิจารธรนะครับ ชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ อายุ 30 ปีครับ
ครับผมน้องอาร์ตมาจากที่
กรุงเทพมหานครครับ
อยู่กรุงเทพเลยอยู่ไกลด้วย
ครับผม
แล้วยังไงคิดยังไงถึงมาปฏิบัติธรรมถึงลำปางนี่ครับ
ใช่ครับ เริ่มแรกเลยนะครับ แฟนผมเนี่ยเขาชื่นชอบในการบวชศีลแปดครับก็จะชอบตะเวนพาผมไปบวชสถานที่ต่างๆที่เขาศึกษามาแล้วว่าบวชแล้วโอเคบวชแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเองเพิ่งเข้ามาในทางสายธรรมเนี่ยประมาณ3 ปีเองครับ แต่ว่าแฟนผมเนี่ยประมาณเป็น10 ปีได้แล้ว
น้องอาร์ตมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับทางใช้ชีวิตประจำวันของมนุษย์ไหม
เรียกว่าเริ่มแรกที่เข้ามาทางสายนี้ไม่ใช่ว่าเพราะเป็นปัญหาหรอกครับ แต่เป็นการที่ว่า เราคบกับแฟนคนนี้แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาชอบ เขาจะชอบเข้าวัด ชอบ
ปกติแฟนมีจิตใจทางด้านวัดอยู่แล้ว
ใช่ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อมันเป็นสิ่งที่เขาชอบเนี่ย เราควรที่จะต้อง ศึกษาไปด้วยกัน ชอบอะไรทำด้วยกัน แล้วพอเราเริ่มทำเริ่มไป เริ่มปฏิบัติ เริ่มเข้าวัด แรก ๆ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่เรารู้สึกได้ว่ามันเป็นพลังงานด้านบวก
น้องอาร์ตมีความเชื่อทางด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามองไม่เห็น มีความเชื่อทางนั้นเยอะไหม
ผมแบ่งเป็นครึ่งครึ่งครับเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะ
อือฮึอือฮึ
คิดอะไรตามเหตุผล
อืม
ผมจะรู้สึกว่า ถ้ายังไม่เห็นก็ยังไม่ได้ปักใจเต็มที่100%ครับ
อืม
แต่ในด้านของการปฏิบัติในด้านของการมาทำบุญในด้านของการเข้าวัดเนี่ยผมมาด้วยความรู้สึกว่าถ้าเรามาแล้วเราดีขึ้นดีขึ้นในที่นี้หมายถึงด้านจิตใจ
อืม
ด้านภายนอกด้านร่างกายเราได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ดีได้อยู่กับได้กับปฏิบัติที่ดีอย่างเงี้ยครับมันทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นร่างกายที่ดีขึ้นทำให้เราไปใช้ชีวิตได้ดีขึ้นครับ
อ่าฮะสิ่งไหนที่ทำให้น้องอาร์ตเห็นว่าสิ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามเนี่ยที่เกิดประโยชน์ต่อชีวิตมากที่สุดที่ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมหลายๆที่
ผมคิดว่าเป็นสมาธินะครับ
อืม
เพราะว่าสิ่งแรกเลยเนี่ย
สมาธิหมายถึงเมื่อก่อนเราไม่ค่อยมีสมาธิหรือยังไง
อาจจะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้สมาธิผิดที่หรือเปล่า
อ๋อ อ๋อยังไงครับยังไง
อย่างเช่น เมื่อก่อนตอนก่อนหน้าที่ผมจะมาทางสายปฏิบัติเนี่ยครับ
อืม
ผมอาจจะใช้สมาธิไปในกับการ กินเล่นเที่ยวใช้สมองเราไปกับในเรื่องที่มันไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเรามากเท่าไหร่นัก
อืม
แต่พอผมมาเข้าวัดพอผมมาได้มาปฏิบัติจริงๆไม่จำเป็นต้องเข้าวัดก็ได้ครับเราสามารถที่จะปฏิบัติที่บ้านก็ได้
อืมอืม อืม
ซึ่งพอเราได้ปฏิบัติด้วยความตั้งใจจริงๆไม่ใช่ปฏิบัติไปเฉยๆ สิ่งที่ได้คือสมาธิดีขึ้น
อืม
แล้วเราเริ่มรู้ว่าเราเอาควรสมองของเราเนี่ยหรือพลังงานของเราเนี่ยไปใช้ในเรื่องใดที่เกิดประโยชน์กับเรามากกว่า
อืม
อันนี้จริงๆแล้วถามว่ามันได้จากการปฏิบัติไหมไม่จำเป็นครับได้จากทางอื่นก็ได้แนวคิดแบบนี้แต่ผมมาได้จากการปฏิบัติ
อืม อืม อืม
และก็สามารถที่จะเจอกับเรื่องราวต่างๆได้อย่างรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพสิ่งที่ผมได้มาศึกษาในการปฏิบัตินะครับ ผมได้ศึกษายังไม่ถึง ยังไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าแตกฉานหรือดีแล้วหรอกครับแต่ว่าสิ่งที่ผมได้เจอกับตัวเองแล้วก็คือว่าการเดินทางสายกลางเป็นสิ่งที่ดีจริงๆครับ
อ่า ได้เจอกับตัวเอง
การเดินทางสายกลางคือการที่เราเนี่ยไม่ต้องไปซ้ายไม่ต้องไปขวาเราอยู่ตรงจุดที่เราสบายใจที่เรามั่นใจแล้วว่าทางเนี้ยเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเราเองแต่เราจะสามารถทำตรงเนี้ยได้อย่างมีความสุข คือผมคิดว่าการเดินทางสายกลางหรือการปฏิบัติเนี่ยครับมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะปล่อยวางได้ในเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราหรืออาจจะเกิดขึ้นอยู่
อืม
มันปล่อยวางในที่นี้ไม่ใช่ว่าเรา มองข้ามปัญหาหรือทิ้งปัญหาหรือหนีปัญหาแต่ทำให้เรามองปัญหาให้ออกว่าปัญหามันคืออะไร แล้วพอเรามองออกเสร็จแล้วเราก็มาหาวิธีการจัดการรับมือให้อย่างไม่ต้องกระทบต่อจิตใจเราครับอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติเราทะเลาะกับแฟน
อืม
สมมติว่าผมทะเลาะกับแฟนเนี้ยถ้าผมไม่มีสมาธิ ผมก็จะแบบดิ่งได้ง่ายมากผมไม่มีสิ่งที่มาคอยยึดเหนี่ยวจิตใจผมอ่ะผมก็อาจจะแบบ
เตลิดอารมณ์
เตลิดไม่เอาละ ทะเลาะโมโหไปคุยกับคนอื่นดีกว่าไปกินเหล้าดีกว่าไปเที่ยวดีกว่าไปมองหาสาวคนอื่นที่เขาแบบสนใจเราแล้วเขามาดูแลเราหรือว่าทำให้เรารู้สึกดีกว่า แต่นั้นไม่ใช่ทางที่ผมอยากไปครับ ผมอยากที่จะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องถ้าเราทะเลาะกับเขาเราก็ไปเคลียร์กับเขา ไปคุยกับเขาไปแก้ไขเราทะเลาะกันเรื่องอะไร
อืม
เรามีปัญหากันเรื่องอะไร
อืม
เรามาเคลียร์กันซึ่งผมว่าการจะคิดแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องอยู่บนทางที่ถูกต้องด้วย
อืม
ซึ่งพอเราปฏิบัติ เรามา ปฏิบัติ ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้เรา มีสมาธิกับการเดินอยู่บนทางที่ถูกต้องได้มากกว่าครับ
อือฮึณเวลานี้พามาพบกับสาวงามอีกหนึ่งท่านนะครับที่มาปฏิบัติธรรม ที่นครวังจำปาแห่งนี้น้องเมย์ครับผม
สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ ชื่อสลินพัฒน์ทองสาหร่ายค่ะ มาที่นี่ครั้งแรกโดยที่มาไม่ได้มีจุดมุ่งหมายมาที่นี่เองมากับเพื่อนนะคะ แล้วก็มาเจอสถานที่ปฏิบัติธรรม ซึ่งแต่ก่อนตรงเนี้ยมัน ยังไม่มี วิหารคำหรือว่าหอคำหลวง แล้วก็ยังไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้ เหมือนน่าจะเป็นบุญสัมพันธ์มากกว่าที่ได้มาบวชตรงนี้ค่ะ ก็คือมาครั้งแรกก็มาบวชชีพราหมณ์ แล้วก็หลังจากที่บวชชีพราหมณ์ไปวันนั้นก็ตัดสินใจปลงผมเลยค่ะ ปลงผมบวชชีเป็นแม่ชีอยู่ที่นี่ประมาณเกือบเดือนนะคะ
น้องเมย์ก่อนที่จะมาบวชมีความผิดหวังในชีวิตอะไรมาไหม
ความผิดหวังในชีวิต ไม่มีเลยค่ะ เพียงแต่แบบมาบวชเหมือนเพิ่มบารมีตัวเองในเรื่องของงานมากกว่าค่ะ ก็คือ ประสบความสำเร็จมากขึ้น
เมื่อกลับไป
เมื่อกลับไปแล้วก็ได้สติได้ อะไรหลาย ๆ อย่างจากที่หลวงพ่อสอน นะคะ ในการใช้ชีวิต ไม่ประมาทมีสติมากขึ้น
ลำบากไหมที่นี่
โอ้โหต้องบอกเลยว่าปฏิบัติที่นี่คือไม่มันอยู่ที่ใจล้วนๆค่ะ การกินการอยู่การนอน ไม่ลำบากเลยค่ะ มีให้ทุกอย่างมีอาหาร มีที่นอนให้
ครับแล้วน้องเมย์เชื่อแล้วก็ศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดเป็นพิเศษไหมครับณสถานที่แห่งนี้
อันนี้เมย์ต้องบอกว่าถ้ามาที่นี่แล้วอะ สัญญาเก่าหรือ สัญชาตญาณของอดีตชาติอะค่ะ มันจะขึ้นมาเอง อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสดูดีกว่าค่ะ
มีอะไรการันตีได้ไหมจะมาสัมผัสดู
ก็ สัมผัสที่6ที่ทุกคนพูดถึงนี่แหละค่ะแล้วอันนี้มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะอยากจะ บอกคนที่อยากจะเข้ามาปฏิบัติธรรมนะคะว่า ถ้าตอนที่เรายัง มีความสุขเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะได้อะไรกลับไปมากมายแต่ว่า เวลาที่เราทุกข์เนี่ยเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็คือจิตใจเราเนี่ย มันจะคิดแต่เรื่องนั้นเรื่องความทุกข์ที่มันอยู่ในใจแต่ถ้าสมมติมาด้วยความทุกข์จริงๆที่นี่เมย์คิดว่าตอบโจทย์ค่ะที่จะทำให้เราโปร่งโล่งสบายและทำให้จิตใจเราดีขึ้น
ขอบคุณครับ
เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมา ร่วมปฏิบัติหรือร่วมทำบุญที่วัดป่าปงสนุกที่จังหวัดลำปางแห่งนี้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วอาร์ตมาบวชที่นี่เป็นครั้งที่2แล้วรู้สึกชอบมากครับ
ชอบแบบไหนเอ่ย
ชอบที่ได้ชอบบรรยากาศที่นี่ครับจังหวัดที่ลำปางที่นี่บรรยากาศดีอากาศดีมีสถานที่ให้เราได้ฝึกได้บวชได้ปฏิบัติค่อนข้างเยอะแล้วก็มีผู้คนที่เป็นกัลยาณมิตรนิมิตที่ดีอย่างพี่ชาติได้เจอผู้คนหลายคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าดีจังเลยครับที่ได้มาที่นี่ครับ
บรรยากาศ ครับผมคุณผู้ชมครับแล้วนี่คืออีกหนึ่งความคิดและความศรัทธา ความศรัทธาจะมีใครมาบังคับก็หาไม่ ความศรัทธาศรัทธาแบบเชื่อศรัทธาแบบหลงบางครั้งศรัทธาแบบงมงายแล้วคุณล่ะครับศรัทธาในความเป็นศรัทธาส่วนตัวของคุณแบบไหนณวันนี้ต้องขอบพระคุณน้องอาร์ตเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาเป็นแขกรับเชิญ VIP อย่างสูงสุดในรายการตะลุยธรรมขอบพระคุณน้องอาร์ตมากนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
พุทธัสสะสิริมาโตอายัมมาลสัจจปาสิมาโตปลาชโยอุโคชยันโต ทิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยทิพุทธัสสะสิริมาโตโอเคครับคุณผู้ชมครับแล้วผมชาติบันไดทองดาวร้ายใจคุณธรรมต้องกราบลาคุณผู้ชมไปด้วยบทสวดของจุลชัยคาถาเจอกันใหม่คลิปหน้าจากรายการตะลุยธรรมสวัสดีครับ